อย่างแพร่นะครับก็แม่เลี้ยงติ๊กนะครับสิริวัลปราศจากศัตรูนะครับ
เออล่าสุด
ระยองนะครับปิยะปิตุเตชะนะครับนายกอบจระยองพี่ชายสาธิตอ่านะครับก็ผมคิดว่า
อ่างทองเป็นกรวี
ปฏิเสธไม่ได้นะว่ามันเป็นการเมือง
นครณัฐวุฒิให้เงินมาสิบล้าน
ใช่ไหมฮะ
จำไม่ผิด
เออ
อันนี้บอกว่าสโมสรนครศรีธรรมราชคือชัยชนะเดโชชัยไม่รู้เปลี่ยนหรือยัง
ใช่ แต่ว่าเพิ่งได้เงินจากณัฐวุฒิมาสิบล้าน
ณัฐวุฒิเป็นประธานที่ปรึกษา
ใช่ให้เงินมาสิบล้าน
เป็นประธานที่ปรึกษา นะครับ อันนี้จริงๆมันแบ่งเป็นพรรคๆให้เลยนะซ้ำนะประชาธิปัตย์มีขนาดไหนเพื่อไทยนะครับภูมิใจไทยอันนี้ก็ว่าไปนะครับจะได้ไม่ลงรายละเอียดมีชาติไทยพัฒนานะครับแม้แต่นะครับพรรคมาตุภูมินะครับปัตตานี เอฟ ซี ประธานสโมสรคือเศรษฐ์อัญยุฟรีครับนายกอบจปัตตานีสามสมัยซ้อนนะครับสนับสนุนมุกสุไลมานแห่งกลุ่มวาดาพรรคมาตุภูมิอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับก็เรื่องเอ่อสถิตินะครับการ จะเรียกว่าอะไรมันการขยายตัวของ ระบบทุนนิยมแล้วก็สิทธิประโยชน์นะครับสิทธิประโยชน์นี่ก็ ผมคิดว่า วงการกีฬาไทยนะครับอย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงกสิกรหรืออะไรที่มันเติบโตมาเนี่ยหรือว่าลีกไทยที่เริ่มต้นเนี่ยขาสำคัญนอกจากแฟนบอลแล้วผมคิดว่าไอการเลื่อนการ เขาเรียกอะไรการ กระแสที่มันติดจนฟุตบอลกลายเป็นสินค้าเนี่ยนะครับมันมันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับในระบบกีฬาในอาชีพในในประเทศไทยนะครับ ไม่นับมวยกับอะไรนะ ที่มันแทงที่มันพนันได้อย่างถูกกฎหมายมวยกับม้านะผมไม่รู้นะครับแทงมวยกับแทงม้านะครับผมคิดว่าฟุตบอลเนี่ยน่าจะเป็นกีฬาอาชีพแบบแรกๆครับที่ ที่มันมันดีลกับทุนนิยมอย่างน่าสนใจมากนะต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้นะครับไม่ใช่ทีมแบบเดิมที่ไม่มีระบบนะครับคอยแต่เข้าหาผู้อุปถัมภ์นะครับไปหานายกสมาคมฟุตเออนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนะครับเพื่อขอเงินมาหนึ่งล้านทำทีมแล้วนักเตะก็เป็นนักเตะแบบเดินสายนะครับมันไม่ใช่แล้วนักเตะก็กลายเป็นนักเตะที่มีสังกัดแม้ว่านะครับตอนนี้ผมคิดว่า
แล้วสนับสนุน
เอ่อเรื่องเขาเรียกสวัสดิการของนักเตะเองก็ยังมีปัญหาไม่น้อยเหมือนกันนะครับเรื่องของสัญญาเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ พบว่ารายได้นะครับ ในปีเอาผู้ชมก่อนนะครับผู้ชมในปีห้าสามนะครับสูงสุดก็คือบุรีรัมย์ พี เอ เอ อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น สองแสนเก้าพัน นะครับแต่จุดๆๆนะครับที่สองคือเมืองทองคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับชลบุรีที่สาม เออที่สามคือศรีสะเกษนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับชลบุรีที่สี่คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับขณะที่รายได้นะครับรวมนะครับเมืองทองรวมรายได้บัตรเข้าชมและสินค้ายี่สิบกว่าล้านนะครับ ปีห้าสี่เนี่ยนะครับพบว่าบุรีรัมย์เนี่ยนะครับขาย ยอดผู้ชมอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับยอดขายตั๋วนี่ยี่สิบล้านนะครับยอดขายของที่ระลึกสิบเจ็ดล้านนะครับก็เห็นว่าเงินมันสะพัดค่อนข้างมากนะครับและในวินสัมภาษณ์นะครับรายได้จากสปอนเซอร์ซึ่งเวอร์มากครับบอกว่าได้มากถึงร้อยล้านบาท นะครับก็ตัวเลขมหาศาลนี้ก็ทำให้เราเห็นว่ามูลค่าการตลาดเนี่ยมันไม่ธรรมดานะครับในฟุตบอลอาชีพแบบนี้ นะครับ และยังไม่นับว่านะครับ เอ่อลีกต่างๆก็เริ่มมีสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการอย่างลีกทุกลีกลีกสองก็คือ เอ ไอ เอส นะครับเริ่มในปีห้าสองสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกในปีห้าสามนะครับและยามาฮ่าลีกวันเนี่ยล่าสุดนะครับซึ่งผมคิดว่าลีกวันนี่น่าจะเป็นคนดูน้อยที่สุดนะครับในปีห้าห้า นะครับสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นความคาดหวังและการเล็งผลเลิศในตลาดนะครับ โอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็อันนี้ตัวตนของแฟนบอลอันนี้เดี๋ยวจบนะครับแล้วก็สุดท้ายเอานิดเดียวนะครับเรื่องของสนามนะครับ ผมขอจบด้วยเรื่องพื้นที่คือเรื่องสนามแล้วกันนะครับเอ่อเรื่องสนามเนี่ยผมคิดว่ามันมีปัญหาอยู่นะครับหลายคนถ้าตามข่าวอยู่บ้างจะพบว่าการแข่งขันเนี่ยนะครับบางที่ก็พบว่าย้ายสนามบ่อยมากนะครับไม่นับว่าย้ายทีมนะย้ายที่บ่อยมากอย่างเช่นชลบุรีนะครับสามปีนี้สามสนามเลยถ้าจำไม่ผิด
ปีนี้ไม่ย้ายนะ
ปีนี้สามปีที่แล้วผ่านมาเนี่ยย้ายย้ายตลอดนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ทีม Big Four เนี่ยไม่มีสนามที่เป็นสนามหลักนะครับแล้วก็มันเป็นข้อจำกัดด้วยว่า สนามจำนวนจุได้ประมาณ แปดพัน เนี่ยนะครับ
สนามที่ใช้ปัจจุบัน
สนามใช้จำนวน แปดพัน เนี่ยคุณไม่สามารถจะอัพถึงหมื่นเนี่ยแปลว่ารายได้ที่คุณจะได้เนี่ยมันก็น้อยลงไปด้วยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า เรื่องสำคัญก็คือว่า ตัวชี้วัดอันหนึ่งก็คือเรื่องของสนามเพราะว่ามันอีกอันหนึ่งก็คืออยู่ในกฎของ เอ เอฟ ซี ด้วยว่าที่จะต้องมีมาตรฐานของสนามเรื่องของแสงไฟส่องสว่างเลยก็แล้วแต่ นะครับ เอาผมว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับในส่วนเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกคือว่าเรื่องของ ที่ผมจะคุยก็คือว่าชวนคุยเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของประวัติศาสตร์ที่มองผ่านนะครับพื้นที่มองผ่านของการเปลี่ยนแปลงในเชิงประวัติศาสตร์สังคมนะครับและโครงสร้างทางการเมืองที่มันเกี่ยวข้อง
โอเค
อาจารย์วอมก็พูดสรุป วอมก็พูดสรุปไปแล้วครับ ก็คือสิ่งที่อาจารย์วอมเล่ามาเมื่อกี้ขอทวนนะครับ ก็คือ การเล่าว่าฟุตบอลเริ่มต้นจากกีฬาที่เป็นเหมือนกับการสังสรรค์ของหมู่คนของคนชั้นสูงหรือว่าคนที่ทำงานในระบบราชการ ในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในตอนนั้น ก่อนที่จะค่อยเคลื่อนมาสู่ระดับท้องถิ่นมากขึ้น ซึ่งมันสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่นักการเมืองท้องในสองพันในในพุทธศตวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่นักการเมืองท้องถิ่นเริ่มมีบทบาทในการเมืองระดับชาติมากขึ้น และมาถึงในปัจจุบันที่การเมือง มาถึงปัจจุบันที่มีเกิดกระแสของฟุตบอลที่เริ่มเป็นกีฬาของมวลชนมากขึ้น ซึ่งมันก็ซึ่งในฐานะของอาจารย์วอคือเป็นสอดคล้องกับการเมืองที่ การเมืองการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยทางตรงมากขึ้น ซึ่งไอการการเกิดขึ้นของวัฒนธรรมมวลชนในกีฬาฟุตบอลที่สอดคล้องกับโครงสร้างทางการเมืองที่เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปมันทำให้เกิด อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าแฟนฟุตบอลในเมืองไทยขึ้นในสังคมไทยขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งคุณอาจินก็ทำวิทยานิพนธ์ในเรื่องนี้อยู่ ก็ขอชวนคุยในเรื่องนี้ต่อครับ
โอเคครับ ก็คือ เอ่อผมก็ จะจะพูดเอ่อเล่าเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่าจะพูดหลักๆ ก็ประมาณสี่ส่วนนะครับ ก็ส่วนแรกผมจะพูดถึงว่าไอ้ปรากฏการณ์บอลไทยเนี่ยคือทำไมผมถึงถึงบอกว่าบอลไทยมันฮิต เดี๋ยวก็จะบอกว่าเออเนี่ยมัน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  พิสูจน์ได้ด้วยอะไรว่ามันฮิตจริงๆหรือว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงยังไงอันที่สองก็คือผมจะพูดถึง ความเปลี่ยนแปลงหลักๆที่ที่มันเกิดขึ้นอย่างอย่างที่อาจารย์วอมพูดถึงว่ามันก็มีการรวมลีกด้วยมีการ ข้อบังคับจาก เอ เอฟ ซี ด้วยเดี๋ยว
มันก็พูดง่าย
แต่ซึ่งซึ่งสองสองอย่างเนี่ยจริงๆ
คือ อาจารย์เข้ามา
มันก็ถูกพูดอยู่บ่อยๆนะครับว่าเป็นว่าเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้
บทบาท
บอลไทยเนี่ยมันบูมขึ้นมาแต่ว่าจริงๆแล้วผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มีแค่นี้หรอกผมก็จะเสนอว่ามันมีเหตุผลอื่นๆอีกที่สำคัญไม่แพ้กันเหมือนกันอันที่สามผมจะพูดถึงวัฒนธรรมแฟนบอลไทยครับว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
เราเราคุยกับคุยกับคนที่ฝึกงานมาแล้วก็แบบ
ในภาพรวมๆอันที่สี่เนี่ยสุดท้ายผมจะกลับมาสรุปรวบยอดทั้งหมดอีกครั้งแล้วพูดแล้วบอกว่าที่ดูเหมือนกำลังมันกำลังจะดีอยู่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ยังมีปัญหาอะไรอยู่หลายๆอย่าง โอเคอันแรกนะครับเอ่อผมจะพูดถึงไอ้ ตัว ความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นก็แล้วกันอ่า เดี๋ยวผมให้ดูรูปได้ป่ะครับเดี๋ยวผมหันคอมให้ดูนิดนึงก็ไม่น่าไม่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 ต้องฉายจอใหญ่ก็ได้เพราะว่า ก็ดูได้คือผมจะเอาพูดถึงตัวเลขก่อนก็แล้วกันว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นชัดๆเนี่ยคือตอนปีห้าสอง สองห้าห้าสองคือ เอ่อหนังสือ positioning เขาก็ไปเก็บข้อมูลมาคือคือเสียดายอยู่อย่างหนึ่งว่าบอลไทยมันมีปัญหาว่าการเก็บสถิติเนี่ยก่อนหน้านี้มันแย่มากคือผมไม่สามารถหาได้ว่าปีห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ สี่เก้าเนี่ยคนดูมันมีแค่ไหนรายได้มันมีแค่ไหนคือหาไม่ได้คือผมเท่าที่ทำได้ผมก็ไปถามแฟนบอลที่ดูกันมาคือเขาก็บอกตรงกันว่าไอ้ปีห้าหนึ่งเนี่ยคือโอเคคนมันเริ่มมีแหละแต่ก็ยังไม่เยอะมากก็สนามไหนถึงหลักพันเนี่ยก็คือก็เฮกันแล้วก็แบบประสบความสำเร็จแล้วคือคือชลบุรีมันแบบเป็นทีมที่แบบพิเศษหน่อยก็อาจจะมีหลายพันติดต่อกันหลายๆครั้งเพราะว่ามันบูมมาตั้งแต่ปีห้าสิบที่ที่ได้แชมป์นะครับเพราะ แล้ว อ่ะอย่างอย่างเช่นการถ่ายทอดสดเนี่ยคือทุกวันนี้เนี่ยบอลไทยก็โอเคหารายได้จากการถ่ายทอดสดได้เอ่อเรียกได้ได้ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดแต่รู้ป่ะครับว่าตอนปีสองห้าห้าหนึ่งเนี่ยคือมันมีเรื่องที่ตลกมากก็คือ ทีมชลบุรีเนี่ยคือ ตอนนั้นมันไม่มีการถ่ายทอดสดไทยลีกไม่มีใครอยากถ่ายเพราะไม่มีสปอนเซอร์ถ่ายไปขาดทุนชลบุรีเนี่ยเอาเงินไปจ้างสยามสปอร์ตให้มาถ่ายทอดสดนัดในบ้านของชลบุรีทุกนัดใช้เงินนัดละแสน จ้างนัดละแสนนัดละแสนทั้งฤดูกาลก็สิบห้านัด ก็
ก็ล้าน
ล้านห้าก็คือใช้เงิน จ้างคือปีห้าหนึ่งเนี่ยคือไม่นานนี้เองครับคือต้องจ้างจ้างเพื่อที่จะให้มาถ่ายคือทั้งที่ถ้าเกิดคุณดูอย่างพรีเมียร์ลีกตอนนี้เนี่ยพรีเมียร์ลีกอังกฤษถ้าถ้าผมจำไม่ผิดก็มีเพิ่งมีการเซ็นสัญญาลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไป เอ่อสามปีมั้งก็ในอังกฤษก็ได้ สามพัน ล้าน แล้วก็ทั่วโลกก็ได้อีกประมาณพันล้านถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวเลขไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็ได้คือคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ค่าลิขสิทธิ์ทีวีเนี่ยคือมันควรจะเป็นรายได้หลักๆของของทีมสโมสรด้วยซ้ำแต่ว่าเมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยบอลไทยยังต้องจ้างคนมาถ่าย แล้วมันก็จะมีคำพูดพูดกันในพวกแฟนบอลนะอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ว่า โอเคตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วนะครับผมหมายถึง ในในวงสนทนานี้นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะพูดกันว่าเนี่ยบอลไทยเนี่ยแม่งคนเล่นเยอะกว่าคนดูอีกคือ ตอนนี้ก็เหมือนกัน เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
คนดู
ตอนนี้คนดูเยอะกว่าคนพูดแล้วนะครับ ผมดีใจมาก แล้วก็มันก็มีการพูดกันอีกอันหนึ่งก็คือ ก็พูดเราเล่นกัน เฮ้ย ไปดูบอลในสนามเป็นไงบ้าง เออ แม่งไม่ไหวเลยว่ะ ไม่มีที่นั่งเลย มีแต่ที่นอน คือ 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 คือมันก็มีการพูดถึงอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลา คือถ้าเกิดพูด พูดไปมันก็เป็นแบบคล้ายๆ ออกแนวเป็นอะไรเป็นแบบ urban legend อย่างหนึ่ง หรือการพูดมุกตลกที่แบบเสียดสีถึงความจริง หรือแม้กระทั่งอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าการบอกว่าไทยลีกเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นบางกอกลีกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไทยแลนด์ลีก ซึ่งคือพอถ้าการพูดว่ามัน ท้องถิ่นนิยมเนี่ยมันช่วยให้บอล เติบโตขึ้นมาได้มากเนี่ยคือไอการไอการที่คนท้องถิ่นหรือคนอื่นๆเนี่ยบอกพูดออกมาว่าเฮ้ยเนี่ยมันบางกอกลีกอะคือคือผมคิดว่ามันแสดงให้เห็นถึงอะไรบางอย่างที่ที่แบบ against ต่อสิ่งที่มัน ที่มันที่ที่มันขัดหูขัดตาเขาว่ามันไม่ควรจะเป็นด้วยด้วยการพยายามพยายามพูดอะไรพวกนี้ออกมานะครับนี่คือผมเชื่อมโยงถึงการที่ก่อนก่อนปีห้าสองหรือปีห้าศูนย์ ห้าหนึ่งอะไรอย่างนี้คนก็ยังไม่มากนะแต่ทีนี้เนี่ยมันก็เกิดชัดๆก็ตอนปีห้าสองนั่นแหละที่ที่ที่มันคนเยอะขึ้นมาก็ถ้าเกิดนับถึงเนี่ย ช่วงเลกแรกของปีห้าสองครึ่งแรกของฤดูกาลก็มีคนดูเฉลี่ยนั้นประมาณ สองพัน ซึ่งโอเคมันก็ถือว่าเยอะขึ้นแต่ว่าในเลกหลังเนี่ยเลกที่สองช่วงหลังไม่ใช่เลกหลังแต่ว่าช่วงท้ายฤดูกาลคนดูเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเป็น ห้าพัน ต่อสนามคือคือโตขึ้นมากคือเพิ่มขึ้น เป็น สองจุดห้า เท่าจากอันเดิมใช่ป่ะครับ ก็ ถ้ามันมันมันเยอะขึ้นมากมันก็เกิดความเปลี่ยนแปลงชัดเจนตรงนี้ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดนับเป็นคือผมจะพูดเฉพาะตัวเลขของไทยพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองเนี่ยแม่งสถิติตอนนี้ก็ยังหายาก คือนี่เป็นความคับข้องใจของคนทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับคือคนช่วยเก็บสถิติหน่อยเถอะครับ
ไม่ไม่ได้แค่บอลไทยครับหลายอย่างครับ
บอลไทยนี่ดีแล้วนะมันเตะบอลได้
อยากหมดเลยไหมครับ ผมไม่ไม่มี
อ่าแล้วทีนี้เนี่ยทีนี้ผมก็พูดถึงเฉพาะไทยพรีเมียร์ลีกก่อนแล้วกันปีห้าสองเนี่ยคิดทั้งฤดูกาลมีคนมาดูที่สนามประมาณ ล้านคน เก้าแสนแปด ก็ ทั้งปี เก้าแสนแปด ก็ก็เยอะนะปีสองห้าห้าสามเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนปีสองห้าห้าสี่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งล้านสี่แสนโดยประมาณนะครับคือมันก็มันก็เห็นเห็นว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนคนเฉลี่ยมันก็มันก็ยังไม่ได้เยอะขึ้นมากขนาดนั้นซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงทีหลังอีกครั้งหนึ่งทีนี้ลองมาดู รายได้บ้างปีห้าสองเนี่ยรายได้จาก ค่าบัตรทุกๆสนามรวมกันได้ห้าสิบล้าน ปีห้าสามเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นหกสิบสามล้าน ปีห้าสี่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยล้าน ปีห้าห้ายังไม่รู้ ย้อนกลับไปปีห้าหนึ่ง ชลบุรีที่เพิ่งได้แชมป์ตอน ปีห้าศูนย์ไปเขาบอกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับรายได้ค่าบัตรเข้าสนามของเขาได้ สองจุดห้า ล้าน คือโอเคมันเยอะแต่นั่นคือทีมอดีตแชมป์แล้วก็เป็นทีมที่แบบดังที่สุดในตอนนั้น ถ้าทีมอื่นๆเนี่ยคือหลักล้านไม่มีแน่ๆคือมันมันก็เพิ่มขึ้นนี่คือผู้ตอนปีห้าหนึ่งครับคือตอนนี้มันก็เพิ่มขึ้นหรืออย่างถ้าเกิดดูณปัจจุบันนี้ลองไล่เป็นรายทีมไปเลยก็ได้เมื่อปีที่แล้วปีห้าสี่เนี่ยอันดับหนึ่งบุรีรัมย์ได้ยี่สิบเอ็ดล้านอันดับสองเมืองทองได้สิบหกล้านแล้วก็ไล่ไล่กันไปแปดล้านแปดล้านสองล้านแปดล้านสี่ล้านก็ ประมาณนั้น
ราคาค่าบัตรมันได้คิดเรื่องว่ามันไอ้ที่รายได้จากการขายบัตรเพิ่มขึ้นมันได้คิดเรื่องราคา
ราคา ใช่
ค่าบัตรที่เปลี่ยนไปไหม
เดี๋ยวพูดให้ฟัง ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าติดถามเรื่องราคาค่าบัตรนะครับใช่ราคาค่าบัตรมันเพิ่มขึ้น อ่าปีห้าสองบัตรเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณห้าสิบปีห้าสามประมาณหกสิบถึงร้อย ปีห้าสี่ประมาณแปดสิบถึงร้อย ปีนี้ห้าห้าก็อัพขึ้นมาแล้วประมาณร้อยร้อยยี่สิบ
คือคำถามผมไปที่ว่าไอ้ไอ้มูลรายได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดถึง เออคือไอ เอ่อค่าบัตรเนี่ยโอเคมันมันมันก็เพิ่มขึ้นแต่ว่าประมาณ มันก็เห็นนะว่ามันก็ไม่ได้แพงมากครับก็คือคุณกำเงินร้อยบาทคุณดูได้แทบทุกสนามอยู่แล้วก็คือ ถ้าไม่นับว่าคุณต้องทำอย่างอื่นอย่างเช่นกินบงกินเบียร์อะไรก็ตาม เดี๋ยวผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับคือผมชอบมากเลยกับกับวัฒนธรรมการกินเบียร์ของแฟนบอลคือมันมันมีเรื่องที่สนุกมาก
ถึงบ้าน
คือ มันมีแฟนบอลเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะขยายความอีกครั้งนึงมีแฟนบอลคนหนึ่งบอกกับผมว่า
บ้านเก้าโมง ว่า
เนี่ยน้องรู้ไหมสามกระป๋องร้อยเนี่ยมันมีเสน่ห์นะ คือเขากำลังพูดถึงเบียร์ลีโออยู่คือที่สนามบอลเนี่ยแทบทุกสนามราคาจะพอๆกันจะขายเบียร์ลีโอกระป๋องละสามสิบห้าสามกระป๋องร้อย
เป็นแพ็กเกจ
คือใช่ซื้อเป็นชุดก็ซื้อกันทีแล้วเป็นชุดเป็นชุดทีนี้คือผมก็เห็นว่าแฟนบอลไทยเนี่ยนี่คือนอกเรื่องนิดนึงนะครับชอบกินเบียร์ลีโอกันมากผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
สนับสนุนบางกอกกลาส
คือจริงๆมันก็พอจะอธิบายได้แต่ว่า
สนับสนุนบางกอกกลาส
คือ หลายๆสนามมาที่แบบมีสปอนเซอร์หลักเป็นช้างอย่างสนามที่ชลบุรีเนี่ยสปอนเซอร์หลักก็เป็นช้างอย่างอาร์มี่ก็เป็นช้างแต่ว่าชลบุรีเนี่ยข้างในสนามขายช้างแต่
นอกสนาม
ข้างนอกสนามออกมาข้ามรั้วออกมาเนี่ยมันจะมีร้านขายของแบบเป็นตับเลยครับลีโอทั้งนั้นก็คือคือพูดง่ายบอลเนี่ยไทยแบบเติบโตขึ้นมาเนี่ยลีโอก็ยิ้มล่าเลย
เออ
อย่างสนามกองทัพบกเนี่ย สนามกีฬากองทัพบกของอาร์มี่ก็ก็มี ช้างเป็นสปอนเซอร์หลักตรงนั้นเนี่ยมันจะลำบากหน่อยเพราะว่าเขาไม่ให้คนนอกเข้าไปขายเบียร์ข้างในแฟนบอลจะหาซื้อลีโอไม่ได้แต่แต่ว่ามันก็หาซื้อลีโอได้ในสนามนั้นนะครับซึ่งผมไม่บอกก็แล้วกันว่าเดี๋ยวอยากรู้ก็มาถามทีหลังได้ว่าหาซื้อยังไงเพราะเดี๋ยวร้านเขาจะซวยผมยังอยากให้เขาขายต่อไปอยู่เพราะผมก็ชอบกินลีโอเหมือนกัน
เพราะอะไรครับ
ครับ
มันมันเปรี้ยวแล้วมันมัน
รสรสชาติ
มันเป็นเรื่องของ taste และ เงินด้วยครับ เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีครับทีนี้เนี่ยพอพูดถึงว่าโอเคมันเห็นความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจนแล้วว่ามันเกิดขึ้นความนิยมขึ้นเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนิดนึงนะครับคือโอเคพูดถึงตัวเลขมันก็เป็นเป็นแค่ตัวเลข คือผมอาจจะเมคมาก็ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าจริงๆเนี่ยคราวนี้เนี่ยผมจะให้ดูรูปช่วยช่วยถ้าเกิดอยากเห็นก็มาดูได้นะครับ
ใช่
คือผมจะเล่าเรื่องผ่านรูปเป็นรูปของ สนาม
เมืองทอง
ของเมืองทองคือผมคิดว่าใน movement การโตขึ้นมาของ เอ่อฟุตบอลไทยในตอนนี้เนี่ยเมืองทองเนี่ยเป็น เรียกว่าอะไรเป็นตัวแทนที่ดี ไม่ต้องตอบก็ได้ครับนิดเดียว นิดเดียวเองครับนิดเดียวไม่ต้องก็ได้คือเมืองทองเนี่ยเป็นตัวแทนของ เอ่อการเติบโตได้ดีที่สุดมองผ่านสนามสนามเมืองทองที่ที่เมืองทองนะครับตอนนี้ชื่อว่า เอส ซี จี Stadium คือไอสนามนี้เนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนปีห้าสิบ เอ่อจะเห็นว่า
ดิวิชั่นสอง
มันตอนนั้นเมืองทองยังอยู่ชั้นดิวิชั่นสองแล้วก็สนามเนี่ยจะมีอัฒจันทร์ด้านเดียวเป็นอัฒจันทร์ปูน แบบ กากๆหน่อยก็คือยังไม่มีอะไรมากใช่ครับสนามที่ใช้ถึงปัจจุบันนี้เลยใช่ครับความเปลี่ยนแปลงมันเยอะมากลองลองลองมาดูได้นะครับก็
นี่สนามเดิมเขาเลย เอาเลยฮะ นึกว่าเป็น
มีอัฒจันทร์ด้านเดียวคือตอนนี้ก็คือด้านตะวันตก W เรียกว่าโซน W นะตอนนี้นะครับแล้วก็ ปีเนี่ยคืออีกด้านหนึ่งก็ไม่มีคือมีอยู่ด้านเดียวนี่ปีห้าหนึ่งก็ยังยังไม่ยังไม่เพิ่มขึ้นมากแต่ว่ามันก็เริ่มมี มี อุปกรณ์อะไรที่แบบดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงพอปีห้าสองเนี่ยที่ที่มันโตขึ้นมามากๆเนี่ยอัฒจันทร์ด้านเดียวด้านนั้นน่ะคนเต็มแล้วคือเมื่อกี้คนยังโล่งอยู่เลยนะครับคือเมื่อกี้ห้าห้าสองเนี่ยคือนัดฉลองแชมป์นัดที่ได้แชมป์คนแค่นี้แหละแต่ว่า
เฮ้ยอย่าแย่งกันอย่าเหยียบกันอย่าเหยียบกันคนเยอะ
ปีห้าศูนย์เนี่ยแล้วก็
กาดต้องจัดแถว
เนี่ยพอห้าสองเนี่ยโอเคขึ้นขึ้นมาพรีเมียร์ลีกคนดูเต็มมีการเต็มอัฒจันทร์ฝั่ง W มีการสร้างหลังคาเพิ่มมากขึ้นพอ ปลายปีห้าสองอย่างที่ผมบอกไปว่าปลายว่าหลังช่วงปลายปีห้าสองเนี่ย
ขึ้นฝั่งตรงข้าม
คนมันดูเยอะขึ้นมากคือเมืองทองแบบ กอบโกยเต็มที่คือตอนนั้นเนี่ยถ้าผมจำได้ผมผมไปดู คือตอนนั้นเนี่ยเมืองทองเจอกับชลบุรีช่วงท้ายฤดูกาลคือไกลๆว่าเป็นนัดตัดสินแชมป์แหละคือเมืองทองรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ คือคนแบบสนใจกันเยอะมากเขาคงแบบนี่มันโอกาสใหญ่มากๆแล้วอ่ะแล้วเขาก็แบบเร่งมากภายในประมาณเดือนหรือสองเดือนหรือน้อยกว่านั้นนะคือเขาสร้างอัฒจันทร์ ขึ้นมาอีกสามฝั่ง คือนี้เป็นฝั่งตะวันนี้ถ่ายมาจากฝั่งตะวันตกนะครับนี้อาจจะฝั่งตะวันออกมาคือแบบยาวขึ้นมาแล้วด้วยโครงเหล็กคือด้วยโครงเหล็กมาทำให้สร้างเร็วนี้ทางด้านเหนือก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ทางด้านใต้ก็สร้างขึ้นมาแล้วจนจนถึงทุกวันนี้อัฒจันทร์เป็นแบบนี้จากแต่เดิมที่มันเป็นเหมือนอัฒจันทร์ ดงบอลโรงเรียนทั่วไปที่แบบมีอยู่ด้านเดียวที่เหลือก็เป็นโล่งๆตอนนี้แบบกลายเป็น
ขอบปูนขอบปูน ตอนที่ยังขอบปูน
กลายเป็นแบบอัฒจันทร์ที่สวยงามขนาดนี้แล้วแล้วก็ มีห้อง วี ไอ พี Box ก็มีผ่าน
โอ้ วี พี บล็อก
ขึ้นมานี้คือสักประมาณปีห้าสามแล้วครับคือแล้วถ้าเกิดอยากดูบรรยากาศในสนามอย่างตอนนี้เนี่ยมันมันก็เป็นแบบนี้แล้ว
อือฮึ
โอเคนี้คือผม รูปพวกนี้เนี่ยคือผมเอามาจากกระทู้กระทู้หนึ่งในในในเว็บบอร์ดของเมืองทองนะครับคือเป็นเป็นแฟนเมืองทองเขาก็รวบรวมไว้ให้ดูคือผมก็ไม่ได้รวบรวมไว้เองหรอกคือเขารวบรวมให้ดูก็ให้เครดิตด้วยก็คือพี่เอเคซี่แมนนะครับคือเป็นแฟนเมืองทองคนหนึ่ง
เพราะรู้สึกเมืองทองปีห้าสามเป็นทีมแรกที่เริ่มขายตั๋วปีครับ
เอ่อ
ใช่ขายตั๋วปีก่อนปีห้าสามเมืองทองขายตั๋วปีเป็นทีมแรก
ไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจ โอเคครับก็มาต่อต่อกันทีนี้เนี่ยก็มันมันมันเห็นแล้วว่ามันมีการเติบโตขึ้นมา ที่เห็นเห็นได้ชัดพอสมควรถามว่าแล้วเออมันมันเปลี่ยนมันมันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้เนี่ย ย้อนกลับไปผมอาจซ้ำที่อาจารย์วอมพูดถึงเมื่อกี้นิดนึงนะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามเติมเติมข้อมูลแล้วก็ส่วนที่พูดไปแล้วก็จะข้ามๆไปบ้างมันมีส่วนหนึ่งที่สำคัญมากก็คือการรวมลีกการรวมลีกเนี่ยมันมีตอนปีห้าสิบแล้วก็ จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันเริ่มมาตั้งแต่ตอน ตอนที่ตั้งกระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬาก็ที่มีสนธยาเป็นรัฐมนตรีนะครับคุณสนธยาเขาก็คือก็คือดันมาตั้งแต่ตอนนั้นซึ่งจริงๆในด้านหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าสนธยากับกับกลุ่มคุณปลื้มกับพวกพี่น้องกับพวกแก๊งชลบุรีของเขาเนี่ยคือเขาก็ทำทำทีมชลบุรีมานานแล้วคือเขาทำเขาเข้าไปเข้าไปทำอัสสัมชัญอัสสัมชัญศรีราชาเริ่มจากบอลนักเรียนก่อนคือมาตั้งแต่แบบสามสิบแปด สามสิบเก้า สองห้าสามแปด สามเก้าอะไรประมาณนั้นซึ่งซึ่งนานมากแล้วถึงตอนนี้ คือตอนนั้นก็ไม่แปลกใจอะไรที่พอปีห้าสี่เขาก็จะพยายามดันให้การรวมลีกขึ้นมาเพราะในแง่นั้นมันก็จะหมายความว่าทีมชลบุรีทีมพัทยาศรีราชาต่างๆของพวกเขาเนี่ยก็จะได้ได้เข้ามาลีกเล่นในลีกสูงสุดด้วยนะครับ จนมันก็มีอย่างที่นี่บอกไปมันก็แบบในระหว่างการรวมลีกมันก็ชุลมุนชุลเกวุ่นวายอยู่พอสมควรอลิสมงอลิสมังก็ไปโวยวายบ้างแบบพอหอมปากหอมคอจนจนถึงปีต้นปีห้าสิบก็ก็ก็รวมลีกได้โดยถ้าเกิดเท่าเท่าที่พูดกันนะครับก็คือคนที่ที่อีกคนหนึ่งนอกจากสนธยาที่น่าจะได้เครดิตอยู่บ้างก็คือเอ่อชัยภักดิ์สิริวัฒน์สิริวัฒน์คือคือตอนนั้นเขาเป็นประธานกรรมการรวมลีกก็คือก็คือเออมีบทบาทสำคัญอยู่เหมือนกันที่แบบทำให้รวมได้คือทั้งทั้งที่แบบมันยื้อกันมาอยู่ห้าหกปีแล้วก็ตอนนั้นพวกแฟนบอลพวกคนในวงการบอลต่างๆก็ดีใจกันมากที่มันได้รวมกันสักทีเพราะว่าก็พูดกันมานานมากแล้วนะครับ
บิ๊กแมทบิ๊กแมท
จำได้
มา ทีนี้เนี่ย เอ เอฟ ซี มันก็นอกจากรวมลีกแล้วเนี่ย เอ เอฟ ซี ผมสำหรับผมผมคิดว่ามันก็มีบทบาทไม่แพ้กันด้วยใน ใน อย่างถ้าเกิดจะบอกว่าตอนปีห้าหนึ่งเนี่ย เอ เอฟ ซี เข้ามาออกกฎคือคือจริงๆแล้วมันสามารถย้อนไปไกลกว่านั้นได้คือตั้งแต่ปีสี่เก้าแล้ว สองห้าสี่เก้าเนี่ยมัน เอ เอฟ ซี ส่งจดหมายมาที่สมาคมบอลไทยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคุณต้องปรับตามมาตรฐานนี้ไว้ไม่งั้นโดน เอ่อไม่งั้นจะโดนตัดสิทธิ์แล้วก็ตัดสิทธิ์ไปจากเดิมเนี่ยทีมชาติไทยจะได้เอ้ยไม่ใช่ทีมสโมสรจากไทยจะได้ไปเตะบอล เอ เอฟ ซี Champions League เอ ซี แอล หลังจากนี้ไปผมจะเรียกว่า เอ ซี แอล นะครับสองทีมปีละสองทีมซึ่งถ้าเกิดเทียบกับบอลยุโรปแล้วเนี่ย เอ ซี แอล มันก็คือยูฟ่ายู
ยู ซี แอล
ซี แอล ยูฟ่า Champions League นั่นเองแล้วก็มันก็มีลีกเล็กไอบอลถ้วยเล็กอย่างนึงก็คือเอ่อ European Cup ใช่ป่ะเดี๋ยวนี้เรียกว่า European Cup
ยูโรปาลีก
ยูโรป้ายูโรป้าลีกยูโรเปียนครับมันชื่อเก่า
ยูโรปาลีกไม่ใช่ European Cup คืออะไรวะ
ยู ซีแอล
เอ่อยูโรปาลีกยูโรปาลีก
แอลเก่า
คือยูโรปาลีกเนี่ยถ้าเกิดเทียบกันในเอเชียมันก็คือเอ
มันคืออะไร
เอฟ ซี
เอ เอฟ ซี
เอ เอฟ ซี ครับ
อ๋อ
คือพอปีสี่เก้าเนี่ยไทยโดนตัดโควต้าจากจาก เอ ซี แอล สองทีมให้เหลือ เอ ซี แอล หนึ่งทีมแล้วก็ เอ เอฟ ซี หนึ่งทีมคือถ้าถ้าก็คือมันก็เสียหายพอสมควรอ่ะ
คือแชมป์กับรองแชมป์แค่นั้น
ใช่ใช่ครับแล้วก็พอปีห้าหนึ่งเนี่ยก็โดน ก็โดนอีกครั้งหนึ่ง
ก็ทีมันเอาลีกไหนไปตอนนั้น
อะไรนะครับ
มันเวลาไป
อ๋อคือตอนตอนตั้งแต่ปีสี่เก้าย้อนกลับไปนะครับก่อนที่จะรวมลีกใช่ป่ะครับถามว่าเอาลีกไหนไปก็คือเอาลีกไทยแลนด์ลีกไป
ไทยลีก
Provincial League ไม่ไม่ไม่ได้ไปเพราะว่ามันไม่ใช่ของสมาคมฟุตบอลเพราะสมาคมฟุตบอล
กท
มันขึ้นอยู่กับไอตัวเอ
เอ เอฟ ซี
เอฟซี
แล้วมีแบงกอกก็ได้ไป
ครับ ทีนี้เนี่ยพอปีห้าหนึ่ง มันก็ยิ่งเข้มเพราะว่าที่ที่ที่มันเข้มมาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ของ เอ เอฟ ซี คือคือบางคน พูดถึงว่า Vision Asia แต่แต่พอผมไล่ดูจริงๆแล้วมันไม่ได้ชื่อนี้มันเรียกว่าเอ่อ เอ เอฟ ซี Professional League Project นะครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดต่ออีกครั้งหนึ่งเพราะมันมันมีอะไรที่น่าสนใจมากพอสมควรอยู่กับกับไอ้คนที่ทำอันนี้พอปีห้าหนึ่งเนี่ยไทยสโมสรไทยก็โดนก็โดนตัดตัดสิทธิ์จากจากเดิมใช่ป่ะครับ เอ ซี แอล หนึ่ง เอ เอฟ ซี หนึ่งกลายเป็น เอ ซี แอล เนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้เล่นอัตโนมัติแล้วต้องไปคัดเลือกทีนี้ต้องเล่นรอบคัดเลือกอีกซึ่งเล่นรอบคัดเลือกเนี่ยไทยแทบจะไม่สโมสรจากไทยแทบไม่เคยผ่านเลยเพราะว่าเจอแบบพวกเกาหลีญี่ปุ่นตลอดซึ่งก็อัดโดนอัดกลับมาตลอดมันก็ดูเหมือนกับว่าถูกตัดสิทธิ์แทบจะไม่ได้มีส่วนร่วมใน เอ ซี แอล เลยแล้วก็ได้ เอ เอฟ ซี อีกอันหนึ่ง จนจนเมื่อมาปีห้าสี่นั่นแหละบอลบอลบอลไทยมันก็เริ่มเริ่มเริ่มปรับ พัฒนานู่นนี่ต่างๆหลายๆข้อก็คือไอ้เงื่อนไขของ เอ เอฟ ซี ที่ที่ที่กำหนดว่าจะได้ว่าจะได้โควต้าเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ได้กำหนดกันด้วยสัมประสิทธิ์ผลการแข่งแบบในยุโรปนะครับแต่ว่า เพราะว่า เอ เอฟ ซี เนี่ยต้องการต้องการจะผลักดันให้มีฟุตบอลอาชีพในเอเชีย ก็เลยใช้เงื่อนไขเกี่ยวกับการจัดการว่าการจัดการสนามก็คือมันจะมีอยู่ประมาณสี่สิบเอ็ดข้อนะครับผมก็คงจะไม่ไม่พูดรายละเอียดทั้งหมด แต่โดยรวมมันก็คือการจัดการที่ที่ต้องเป็นไปเพื่อธุรกิจแล้วก็ต้องเป็นการจัดการที่เป็นแบบฟุตบอลจริงๆคือจะไม่ใช่ฟุตบอลแบบอย่างที่คนนี้เขาบอกว่ามันเป็นคลับ ที่เป็นเหมือนกับเป็นอะไรเป็นกิจกรรมเสริมของของพนักงานธนาคารหรือกิจกรรมเสริมของพนักงาน
เป็นเตะ เตะกันเองดูกันเองเตะ แบกกองไปนั่งตี
การไฟฟ้าอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่คือมันต้องต้องต้องทำกำไรหาแล้วก็ที่ที่สำคัญเลยก็คือที่ที่ที่เดือดร้อนกันมากก็คือว่าต้องต้องตั้งนิติบุคคลคือต้องเป็นต้องเป็นนิติบุคคลที่เป็นของตัวเองห้ามห้ามเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรอื่นๆทีนี้เนี่ยไอความน่าสนใจของ
องค์กรใดองค์กรหนึ่ง
เอ เอฟ ซี Professional League Project เนี่ยก็คือว่ามันอยู่ที่ว่า มันเป็น สำหรับผมนะครับมันเป็นโมเดลเดียวกับ ที่ J-League ใช้แล้ว J-League พัฒนาขึ้นมาได้เมื่อตอนปี หนึ่งเก้าเก้าสาม คือฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยคือก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้ เล่นกันไม่ได้แบบได้รับความนิยมอะไรมากมายจนเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ยมันมีการเปลี่ยนอย่างรุนแรงมาก
เจลีกใช่ไหม
ทำให้แบบเกิด J-League ขึ้นมาคือมันคือเขาคือมันมีบทความที่เขียนถึงอยู่เขาเขาใช้แบบเวลาเตรียมการเนี่ยคือแบบห้าปี ห้าหกปีอ่ะคือนานมาก
หมายถึง นับนับถอยหลังจากเก้าสามใช่ไหม
ใช่ครับคือเตรียมงาน ห้าหก ปีเพื่อที่จะรวมลีกคือมีคณะกรรมการเอ้ยไม่ใช่รวมลีกโทษทีเพื่อที่จะตั้ง J-League ขึ้นมาคือมันมีมันมีเตะอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อที่จะเปลี่ยนทั้งหมดเปลี่ยนระบบอะครับ
ตั้งลีก
คือใช้เวลาอยู่ ห้าหก ปีโดยมี key man คนหนึ่งชื่อว่าซาบุโร่คาวาบุชิ ทีนี้เนี่ยซาบุโร่คาวาบุชิคือเป็นเป็นเป็น key man สำคัญในการพัฒนา J-League ขึ้นมาตอนนั้นจนจนถึงทุกวันนี้ซาบุโร่คาวาบุชิก็น่าจะเรียกคาวาบุชิก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นแบบเป็นแบบยังไงเป็นแบบ founder father ของ
บิดา
Founding Father
founding father ของ
เจลีก
J-League ทีนี้ หลังจากที่เขาทำ J-League ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเออเขาคนนี้เนี่ยก็ได้มาเป็นคณะกรรมการฟุตบอลอาชีพของ เอ เอฟ ซี คือเรียกง่ายว่าแม่งก็เติบโตขึ้นมาคือจากสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นทำจนปั้นจนสำเร็จมีผลงานก็มาทำให้
มีผลงานมีผลงาน
เอ เอฟ ซี ต่อ แล้วทีนี้เนี่ยไอ้โมเดลนี้เนี่ย
ก็ถูก import ไปที่ประเทศ
ใช่มันก็ถูกนำมาเป็น
โค้ด
นโยบายของไอ้ตัว
เอเอฟซี
เอเอฟ ซี ด้วยว่าจะต้องทำแบบนี้เนี่ยเพื่อที่จะพัฒนาฟุตบอลขึ้นมาอย่างที่ญี่ปุ่นเคยทำได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปพูดตอนท้ายอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆไอ้โมเดลแบบนี้เนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ แล้ว อะไรต่อ เมื่อกี้ผมจะพูดถึงต่อนิดนึงแต่ลืมไปแล้วโอเคไม่เป็นไรข้ามไปเลย
อ่า
ทีนี้เนี่ยพอมันเกิดความเปลี่ยนแปลงไอ้ใหญ่ๆก็คือรวมลีกกับกับกับ บทบาทของ เอ เอฟ ซี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบทบาทของ เอ เอฟ ซี มันก็ไม่ใช่เราคือเราก็คงไม่พูดถึง เอ เอฟ ซี เป็น เอ เอฟ ซี แล้วก็เฉยๆแต่ว่า เอ เอฟ ซี เองเนี่ยก็รับนโยบายมาจากฟีฟ่าอีกครั้งหนึ่งเพราะมันก็เป็นเป็นเป็นส่วนย่อยของฟีฟ่าคือฟีฟ่าเนี่ยมีนโยบายอันหนึ่งที่น่าสนใจมากชื่อว่าเอ่อ The Future is Asia
เคยเคยได้ยินอยู่
ซึ่ง มันก็จะเห็นได้ว่าเอ่อฟีฟ่าเนี่ยก็จะพยายามผลักดันให้ฟุตบอลเนี่ยมันไปโตในหลายๆที่ซึ่งเราก็จะเห็นเลยว่าอย่างฟุตบอลโลกเนี่ยนโยบายชัดเจนเลยของฟีฟ่าคือ
เวียด
เฮ้ยอย่าจัดกันแต่ใน
มันเป็นถ้าถ้าผมจะไม่ผิดมันเป็นนโยบายที่เริ่มต้นของโจโฮ ทาเวลัสซึ่งเป็นคนที่เป็นประธานฟีฟ่าต่อจากเซอร์แจรี่เราในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คือในแจรี่เราในอย่างคอลัมนิสต์อย่างจิมวิกเกอรี่จะบอกว่าเป็น เจม Eurocentric คือพวกมองยุโรปเป็นศูนย์กลางแต่สิ่งที่โจฮาเวลัสพยายามทำก็คือการขยายฟุตบอลไปยังแอฟริกา
แล้วก็เอเชียคือประเทศที่ยังไม่ค่อยพัฒนา ซึ่งหนึ่งในหนึ่งในนโยบายต้องการทำนั้นก็คือการตั้งทัวร์นาเมนต์ฟุตบอล ยู ยี่สิบ ที่โจฮาเวลาแข่งครั้งแรกปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ที่โซเวียตเป็นแชมป์ก็คือทัวร์นาเมนต์ ยู ยี่สิบ มันทำให้ทีมประเทศแบบกาน่าหรือว่าประเทศด้อยพัฒนาอื่นที่แบบฟุตบอลไม่คือฟุตบอลแบบคุณจะโตเป็นนักฟุตบอลทีมชาติที่แข่งได้ต้องมีระบบลีกที่เก่งแต่ถ้าคุณเป็นเด็กคุณเป็นดาวรุ่งอ่ะ คือตอน ยู ยี่สิบ มันไม่จำเป็นต้องมีลีกที่เก่งไงคุณอยากเป็นทีมคุณอยากเป็นทีมฟุตบอลที่ดีอ่ะ แต่ก็คือมันทำให้ประเทศอย่างกาน่าตัวอย่างชัดเจนบอลเด็กได้เข้าไปในเวทีระดับโลก ร้อยยี่สิบมันอยู่ในบทความของคิมวิกเกอรี่ผมจำได้ใน บี บี ซี ไป search เอาได้ ซึ่งมันก็ตรงกับสิ่งโจ้พูดคือการต้องการขยายไปเอเชียและแอฟริกาแล้วก็สิ่งแล้วก็มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่ฮาเวลาทำอีกอย่างก็คือเขาต้องการทำให้ ฟุตบอลฟุตบอลครับเป็นการเป็นพาณิชย์มากขึ้นซึ่งการที่มันทำให้ฟุตบอลโตในเอเชียและแอฟริกาได้หมายถึงว่าเม็ดเงินจะไหลเข้าฟีฟ่ามากขึ้น
อืม
นี่คือนโยบายของฮาเวลา
แล้วก็อะไรการเวียนการเวียนทวีป
ใช่
การเวียน
ในการ
อย่างบอลโลกมันก็มีนโยบายให้เวียนทวีปจัดห้ามจัดที่เดิมคืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ยุโรปไม่ก็อเมริกาใต้ยันเตทุกวันนี้ก็คือห้ามซ้ำที่เดิมแล้วคือต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามผลัก
ทวีปก็คือมาจากฮาเวลา ผมเคยอ่านสัมภาษณ์เปเล่เปเล่บอกว่าเวลาจัดฟุตบอลโลกมันมีสามปัจจัยคือ
มาเอเชียมา แอฟริกามากขึ้น
มันมี ก็คือผมอ่านสัมภาษณ์เปเล่ตอนผมยังเด็กคือเวลาจัดฟุตบอลโลกเป็นเป็นเจ้าภาพก็คือ
ตอนผมยังเด็ก ตอนผมยังเด็กครับ
เวลาจัดเป็นเจ้าภาพคืออย่างแรกต้องมีมีสนามมี facility ที่พร้อมอย่างที่สองคือมันต้องแบบเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงด้านฟุตบอลคือไม่ได้ประเทศอย่างกาตาร์คือไม่มีทางจัดได้เป็นประเทศที่มีเครดิตทางฟุตบอลและอย่างสุดท้ายผมจะไม่ผิดก็คือเหมือนกับว่า
อืม
ต้องเป็นประเทศที่แบบเหมือนกับสถานการณ์ทางการเมืองไม่ยังค่อนข้างมั่นคงในตอนนั้นที่จะจัด
อืม
ซึ่งถ้า ซึ่งถ้าใช้เกณฑ์แบบ
ใช่ป่ะ
ซึ่งถ้าใช้เกณฑ์แบบนี้ประเทศอย่างเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะไม่มีทางจัดได้คุณนึกออกใช่ไหม มองจากฟุตบอลที่เป็นโลกเป็นฟุตบอลที่คือ ในฟุตบอลโลกคืออย่างที่รู้กันอย่างที่คุณบอกยุโรปกับลาตินก็คือศูนย์กลางอยู่แล้วมันเป็นสองทวีปนี้
อือฮึ
เฮ้ยคือผมเสริมแค่นี้แหละ
นะฮะก็มีคนมีคนชอบพูดว่าจริงๆแล้วฟุตบอลโลกมันคือฟุตบอลยูโรที่บวก
บราซิลบราซิล
อาร์เจนตินากับบราซิลเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่ปิ๊ดพูดเมื่อกี้มีมีประเด็นหนึ่งก็คือว่าตอนที่อ่าสหรัฐอเมริกาได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเก้าสิบสี่
ปีเก้าสี่
ปีนั้นมันมีปัญหามากเพราะว่า อ่าอเมริกาเองก็ไม่ได้เป็นลีกเป็นเป็นประเทศที่มีความชื่นชอบใน